ก็เปรียบเสมือนนักกีฬานะครับเอา
มาออกแล้ว ขณะนี้ พิตตี้วูแมนเป็นตัวนำแดงเจ้าขาที่สอง เขาทะลุที่สาม หนุ่มแมวพีเดที่สี่ เทลสตาร์ที่ห้า ที่โค้งไปสามพิตตี้ วูแมนเป็นตัวนำ เขาทะลุที่สอง แดงเจ้าขาที่สาม หนุ่มแมวพีดีที่สี่เทลสตาร์ที่ห้า ต่อไปเป็นดวลคำดวน ที่โค้งไป10ออกทางตรง พิตตี้วูแมนเป็นตัวนำ ขณะนี้แดงเจ้าขาเริ่มแรงทางในขึ้นมาเป็นตัวนำแล้ว ขณะนี้แดงเจ้าขาเป็นตัวนำหนุ่มแอลพีดีที่สอง มาออกแล้ว ขณะนี้เลดี้พาวเวอร์เป็นตัวนำ นภาทิพย์ที่สอง ขวัญมณีที่สาม เอกน้ำชัยที่สี่ทองมหานาคที่ห้า ที่โค้งไปสาม ที่โค้งไป10ออกทางตรงนภาทิพย์เป็นตัวนำ เลดี้พาวเวอร์ที่สอง ขวัญมณีที่สาม ขณะนี้เลดี้พาวเวอร์เป็นตัวนำ ขณะนี้เลดี้พาวเวอร์เป็นตัวนำ ขวัญมณีเริ่มแรงทางในขึ้นมาด้วย
เอาละครับจะชมจะเชียร์เบอร์อะไรมาออกสองสตาร์ทครับ
มาออกแล้ว ขณะนี้เอาพีไฟเป็นตัวนำ เพชรปรีชาที่สอง สุการดาที่สาม ฟรีแลนซ์ที่สี่ โลจนะทรัพย์ที่ห้า ที่โค้งไป3 LP5 เป็นตัวนำเพชรปีชาที่2สุการดาที่3ฟรีแลนซ์ที่4โรจนทรัพย์ที่5ที่โค้งไป10ออกทางตรง LP5 ยังคงเป็นตัวนำอยู่ สุการดาที่2ฟรีแลนซ์ที่3ขณะนี้ LP5 เป็นตัวนำสุการดาที่2ฟรีแลนซ์ที่3มาออกแล้ว ขณะนี้ Step It Up เป็นตัวนำชีวาพรที่2ปูทองที่3ซุปเปอร์พาวเวอร์ที่4ทับทิมคุณการที่5ที่โค้งไป3 Step It Up เป็นตัวนำชีวาพรที่2ปูทองที่3ทับทิมคุณการที่4ซุปเปอร์พาวเวอร์ที่5ต่อไปเป็นเพียวลัน ที่โค้งไป10ออกทางตรง ชีวาพรเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาเป็นตัวนำคู่กับ Step It Up แล้ว ขณะนี้ชีวาพรเป็นตัวนำ Step It Up ที่2ปูทองที่3มาออกแล้ว ขณะนี้สตาร์บอลเป็นตัวนำคู่กับ ธิดาทอง ชิติสันที่3พรน้ำโชคที่4โกลเด้นไมล์ที่5โค้งไป3สตาร์บอลเป็นตัวนำ ธิดาทองที่2ชิติสันที่3พรน้ำโชคที่4โกลเด้นไมล์ที่5ที่โค้งไป10ออกทางตรงสตาร์บอลยังคงเป็นตัวนำอยู่ ธิดาทองที่2ขณะนี้สตาร์บอลเป็นตัวนำธิดาทองที่2ขณะนี้สตาร์บอลเป็นตัวนำชิติสันที่2 มาออกแล้ว ขณะนี้ เพชรชนะชัยเป็นตัวนำ พลอยคุณการที่สอง พักสุธิตาที่สาม ซีซีที่สี่โนเนมที่ห้า โค้งไปสามเพชรชนะชัยเป็นตัวนำ พลอยคุณการที่สอง โนเนมที่สาม ซีซีที่สี่ บัดดี้วินที่ห้า โค้งไป10ออกทางตรง พลอยคุณการเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาเป็นตัวนำแล้ว ขณะนี้ เพชรชนะชัยเป็นตัวนำ ขณะนี้เพชรชนะชัยเป็นตัวนำโนเนมเริ่มแรงทางในขึ้นมาเป็นตัวนำแล้ว ขณะนี้พระบิกเป็นตัวนำ ขณะนี้พระบิกเป็นตัวนำ คลาสสิกเวิร์นที่สอง ซัพพรชัยที่สาม เพียงพอที่สี่ บัดดี้บอยที่ห้า ที่โค้งไปสามคลาสสิกเป็นตัวนำ เพชรพรชัยที่สอง เพียงพอที่สาม คลาสสิกเวิร์นที่สี่ บัดดี้บอยที่ห้าต่อไปเป็นคุณตาย ที่โค้งไป10ออกทางตรง ครับ พระบิกยังคงเป็นตัวนำอยู่ ขณะนี้พระบิกเป็นตัวนำสัพพรชัยที่สอง บัดดี้บอยที่สาม